ไม่มีอะไรให้เลย มาแต่ตัวเลย มาทำธุระนะลูกนะ น่ารักมากเลยอ่ะ จะพาดู ซากุระเมืองไทย อุ้ย วิ่งมาหาใหญ่เลย เนาะเนาะ มีอะไรกินโอ้น่ารักอ่ะน่ารัก โอ้โอ้ขอโทษขอโทษ ขอโทษนะลูกนะ โอ้ยไม่มีอะไรให้แม่ไม่มีอะไรให้กินนะลูกนะ โอ้ยน่ารักอุ้ย วิ่งมาหาใหญ่เลย น้องแล้วก็ดูซากุระสีชมพูค่ะ แล้วก็หล่นตามพื้นสิคะ เพื่อนๆดูสิคะ นี่แม่เขาค่ะ โอ้ยลูกโอ้ยสงสัยจะหิวกันแน่ๆเลยเนี่ย โอ้ เพื่อน ดูสิเพื่อนๆดู ดูเอ้ย พาเพื่อนๆมาดูซากุระเมืองไทย มาเจอของดีเข้า โอ้น่ารักชอบอยู่แล้วค่ะเลย มีสองสีค่ะเพื่อนๆสีชมพู เห็นไหมคะเพื่อนๆสวยมากเลยค่ะ โอ้ยนับไม่ไหว นับยังไง3 4 5 <laughs> ชอบอยู่แล้ว เจอที่ไหนก็ชอบ ประจบใหญ่เลยเพื่อนๆดูดิประจบใหญ่เลย ไม่ยอมไปไม่มีอะไรกินนะลูกเอ้ย แม่ไม่มีอะไรให้เลยดูสิคะเพื่อนๆโอ้โหใกล้ค่ะซากุระใกล้ๆนะคะ ซากุระใกล้ๆเนาะ โอ้ยน่ารักน่ารักน่ารักเอ้ย แม่ไม่มีอะไรให้เลยดูสิคะเพื่อนๆโอ้โหสงสัยจะหิวกันแน่ๆเลยเนี่ย โอ้ เพื่อน ดูสิเพื่อนๆดู ดูน้องแล้วก็ดูซากุระสีชมพูค่ะ แล้วก็หล่นตามพื้นสิคะ เพื่อนๆดูสิคะ นี่แม่เขาค่ะ โอ้ยลูกขยับมันจะ เนี่ย โอ้ยมาดูซากุระใกล้ๆโอ้โอ้ขอโทษขอโทษ ขอโทษนะลูกนะ โอ้ยไม่มีอะไรให้แม่ไม่มีอะไรให้กินนะลูกนะ โอ้ยน่ารักมากเลย โอ้ที่เขาอยู่ตรงนี้ เขาอยู่กันตรงนี้เองค่ะ เพื่อนๆไม่มีอะไรให้เลยลูกเพื่อนๆน่ารักมากเลยอ่ะ ดู โอ้ยบังเอิญจริงๆเลยนะเนี่ยเอ้า โอ้โห สวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ โอ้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  สวยไหมคะ โอ้ซากุระ6 7 8 9 9ตัวเพื่อนๆ โอ้โห 9ตัว สุดยอดเลยไม่เคยเห็นน่ะ ที่ เรียกกันเนาะเรียกกัน ก็จะขนานนามว่าซากุระเมืองไทยสวยๆค่ะ สวยมากเลย อุ้ย วิ่งมาหาใหญ่เลย ซากุระ ซากุระเมืองไทยโอ้ยน่ารักไหมลูก น้องแต้มน่ารักไหม น้องแต้มรู้ไหมว่ากี่ตัวลูกมีกี่ตัว มากเลย โอ้ที่เขาอยู่ตรงนี้ เขาอยู่กันตรงนี้เองค่ะ เพื่อนๆไม่มีอะไรให้เลยลูกโอ้โอ้ขอโทษขอโทษ ขอโทษนะลูกนะ โอ้ยไม่มีอะไรให้ แม่ไม่มีอะไรให้กินนะลูกนะ โอ้ยน่ารัก มีสองสีค่ะเพื่อนๆสีชมพู เห็นไหมคะเพื่อนๆสวยมากเลยค่ะ จะพาดู ซากุระเมืองไทยมากเลย โอ้ที่เขาอยู่ตรงนี้ เขาอยู่กันตรงนี้เองค่ะ เพื่อนๆไม่มีอะไรให้เลยลูก สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำธุระอีกแล้ว ยังไม่เสร็จค่ะ วันนี้ โอ้ยดูดิ โอ้ยซากุระหล่น ไม่ใช่ของกินนะเนาะ จะพาดู ซากุระเมืองไทย เรียกกันเนาะเรียกกัน ก็จะขนานนามว่าซากุระเมืองไทยสวยๆค่ะ สวยมากเลย ไม่มีอะไรให้เลย มาแต่ตัวเลย มาทำธุระนะลูกนะ น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้โห น่าจะทำให้เสร็จค่ะ รอคิว รอคิวก็เลยมาถ่าย บรรยากาศสวยอย่างที่พูดไหมคะเนี่ย สวยมากเลยค่ะ เพื่อน สวยมากๆโอ้ยนับไม่ไหว นับยังไง3 4 5อุ้ย วิ่งมาหาใหญ่เลย สวยๆงามๆนะคะ บรรยากาศโดยรอบ ค่ะ ที่รวมพล สวยๆงามๆนะคะ บรรยากาศโดยรอบ ค่ะ ที่รวมพล โอ้ยนับไม่ไหว นับยังไง3 4 5น้องแล้วก็ดูซากุระสีชมพูค่ะ แล้วก็หล่นตามพื้นสิคะ เพื่อนๆดูสิคะ นี่แม่เขาค่ะ โอ้ยลูกสวยๆงามๆนะคะ บรรยากาศโดยรอบ ค่ะ ที่รวมพล โอ้ยสงสัยจะหิวกันแน่ๆเลยเนี่ย โอ้ เพื่อน ดูสิเพื่อนๆดู ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะเนี่ย นี่คือสีชมพูค่ะเพื่อนๆสีชมพู ซากุระสีชมพู สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำธุระอีกแล้ว ยังไม่เสร็จค่ะวันนี้ขยับมันจะ เนี่ย โอ้ยมาดูซากุระแค่9ตัวเลยคุณแม่
สักตัวหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ซากุระเมืองไทยโอ้ยน่ารักไหมลูก น้องแต้มน่ารักไหม น้องแต้มรู้ไหมว่ากี่ตัวลูกมีกี่ตัว ชอบอยู่แล้วเจอที่ไหนก็ชอบ ประจบใหญ่เลยเพื่อนๆดูดิประจบใหญ่เลย ไม่ยอมไปไม่มีอะไรกินนะลูกเอ้ย แม่ไม่มีอะไรให้เลยดูสิคะเพื่อนๆโอ้โหอุ้ย วิ่งมาหาใหญ่เลย น้องแล้วก็ดูซากุระสีชมพูค่ะ แล้วก็หล่นตามพื้นสิคะ เพื่อนๆดูสิคะ นี่แม่เขาค่ะ โอ้ยลูกไม่เคยเห็นน่ะหมาออกลูก9ตัว โอ้น่ารักมากเลยหนูน่ารักมากเลยนะลูกนะน่ารักมากเลยไม่มีอะไรฝากเลยลูกไม่มีอะไรฝากเลย แม่ไม่มีอะไรให้เลยดูสิคะเพื่อนๆโอ้โหสวยอย่างที่พูดไหมคะเนี่ย สวยมากเลยค่ะ เพื่อน สวยมากๆค่ะซากุระใกล้ๆนะคะ ซากุระใกล้ๆเนาะ โอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก9ตัวเลยคุณแม่
สักตัวหนึ่ง
สวัสดีค่ะ เนาะเนาะ มีอะไรกินโอ้น่ารักอะน่ารัก น้องแล้วก็ดูซากุระสีชมพูค่ะ แล้วก็หล่นตามพื้นสิคะ เพื่อนๆดูสิคะ นี่แม่เขาค่ะ โอ้ยลูกเอ้ย แม่ไม่มีอะไรให้เลยดูสิคะเพื่อนๆโอ้โหมากเลย จะพาดู ซากุระเมืองไทย สวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ โอ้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  สวยไหมคะ โอ้ซากุระ โอ้ยดูดิ โอ้ยซากุระหล่น ไม่ใช่ของกินนะเนาะ สวยๆงามๆนะคะ บรรยากาศโดยรอบ ค่ะ ที่รวมพล มากเลย อุ้ย วิ่งมาหาใหญ่เลย ชอบอยู่แล้ว เจอที่ไหนก็ชอบ ประจบใหญ่เลยเพื่อนๆดูดิประจบใหญ่เลย ไม่ยอมไปไม่มีอะไรกินนะลูก คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูซากุระสีขาว เนี่ยดูนะที่ เรียกกันเนาะเรียกกัน ก็จะขนานนามว่าซากุระเมืองไทยสวยๆค่ะ สวยมากเลย นี่ก็คูณนะคะ คูณค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซากุระเมืองไทย ซากุระเมืองไทยนะคะ จะพาดู ซากุระเมืองไทย เรียกกันเนาะเรียกกัน ก็จะขนานนามว่าซากุระเมืองไทยสวยๆค่ะ สวยมากเลย